สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญจาก Dr. Story นะครับ วันนี้หมอจะมาคุยในหัวข้อเรื่องการทาน ZINC เพื่อเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จัก ZINC ในแง่ของการช่วยรักษาสิว ช่วยเรื่องผมร่วง หรือว่าช่วยเรื่องการเสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว ZINC เนี่ยยังช่วยเสริมเรื่องสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวสังกะสีเองนะครับจะมีส่วนช่วยสำคัญในการผลิตฮอร์โมนเพศ และก็ผลิตตัวอสุจินะครับหมอแนะนำว่าในผู้ชายที่กังวลปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ การทานสังกะสีเสริมก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ในการดูแลตัวเองได้นะครับ โดยหมอแนะนำให้ทานประมาณ 15-30 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับปัจจุบันนะครับ ตัว ZINC เองเนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ แต่หมอก็จะแนะนำให้เลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ นอกจากว่า ZINC เนี่ยจะช่วยเรื่องผมเรื่องสิวเรื่องภูมิคุ้มกันแล้ว ก็ยังสามารถช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยว่าต้องทานยังไงทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ผลดีที่สุด ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษากับทางเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ